เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยขึ้นข้างบน
ใช่ใช่แล้วเราก็จะมาคัดกิ่ง
อ๋อ ครับผม
เราจะมาคัดกิ่งทีละว่าเราจะเอากิ่งไหนไว้
ก็คือแล้วแต่เราเลย
ใช่แต่ว่า เน้นตรงที่ว่าอย่า ให้มันแน่น
อืม
ก็คือเลี้ยงบำรุงต้นไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
อันนี้กำหนดการคือเราจะตัด อันนี้เราตัดตรงนี้เนาะ
ครับผม
แล้วก็ได้กิ่งนี้
ครับผม
รอบต่อไปเราเลี้ยงกิ่งนี้
อืม
แล้วเราจะตัดนี่
อ๋อมัดทั้งหมด
นี่อันนี้ดอกมัน ดอกไซมัส
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้เอาไว้
เขาก็แตกออกเขาก็ได้ให้ดอกแล้วเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าสังเกตมันไม่ได้ทุกกิ่งไง
เขาไม่ได้ อืม
แต่รอบสิ้นปีคือต้องได้ทุกกิ่ง
ต้องได้ทุกกิ่ง
ใช่ต้องมีดอกทุกกิ่ง
ก็คือเราไว้กิ่งไหนก็คือต้องออกกิ่งนั้น
ใช่
โอ้
จะต้องมีดอกกิ่งนั้น
ครับผม
อย่างอันเนี้ยเราตัด เราเว้นไว้สามตา สามตานี้ก็สามยอด
ครับผม
ถ้ามียอดออกมา มีดอกทุกยอด
ครับผม
ก็คูณสอง
ครับผม
ก็เป็นหกดอก
ครับผม
แต่แต่ละกิ่งก็จะมีอยู่สองดอก
ครับ
สามสองเป็นหกนั่นแหละ
อืม
ก็จะมีหกพวง
หกพวงก็คิดเป็น
แต่เราเอาแค่พวงสองพวงก็พอ
ครับผม หลังจากที่เรา ตัดเก็บหมดแล้ว
ก็จะบำรุงรักษาต้นอีก1 เดือน
อีก1 เดือน
แล้วเราก็จะตัดกิ่งเพื่อ
ตัดเพื่อทำสาว
reset กิ่งให้เขาแทงยอดใหม่
ครับผมเดี๋ยวพาไปดูหน่อยพี่ อันนี้เราตัดแล้วเราจ
ครับ แต่ว่าตัวนี้เราตัดโดยที่เราไม่ได้เอาดอก
ะตัดช่วงไหนพี่
มันแล้วแต่เราเลย
แล้วแต่เราเลยใช่ไหมชอบแบบไหน
ครับ นี่ ก็มีดอกหลงมา
อืมอ๋อจะออกเขาจะเริ่มออกดอกแล้วเนาะ
เห็นไหมครับ อันนี้เป็นควิลีน่า สายพันธุ์ควิลีน่า
คิริน่า
ลูกดำเหมือนกัน
อืม ครับผม
ดำเป็นช่อ
แล้วก็ตัดปุ๊บเขาจะแตกอันนี้ออกมา
ใช่เขาจะแทงยอดออกมา
ครับผม
เราก็เลี้ยงกิ่งนี้ เดี๋ยวดอกผมก็ตัดทิ้งหมด
อืมเราไม่ต้องกลัวตายใช่ไหมพี่
ไม่กลัวครับ ไม่ต้องกลัว
อืม
นี่เห็นไหม
ครับผม นี่ก็
อันนี้ก็ต้องเอาออกหมด
อ๋อพื้นนี่คือเลาะออก
ใช่ อันนี้เราไม่เอา
อืมอันนี้เด็ดทิ้งเลย
เด็ดทิ้งเลยครับ
ครับผม
นี่เราไม่เอา
อืม นี่ครับใช้ระบบน้ำเป็นยังไงพี่
เนี่ยไม่เอา เป็นสปริงเกอร์ครับ
สปริงเกอร์
ครับ
มิสปริงเกอร์เนาะ
เป็นมินิสปริงเกอร์ใช่
อืมนี่ก็เริ่มตามสาวแล้ว
ครับอันนี้
ก็เริ่ม
reset กิ่งใหม่
อืม
อันนี้เขาแทงยอดมาได้ตัดเมื่อตอนต้นเดือน
ครับผม
ตอนนี้วันที่27 28เนาะ
28ครับ27 28
28ใช่
ครับผม
ก็ได้ประมาณนี้
ครับผมเดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยขึ้นข้างบน
ใช่ใช่ แล้วเราก็จะมาคัดกิ่ง
อ๋อ ครับผม
เราจะมาคัดกิ่งทีละว่าเราจะเอากิ่งไหนไว้
ก็คือแล้วแต่เราเลย
ใช่ แต่ว่า เน้นตรงที่ว่าอย่า ให้มันแน่น
อืมก็
ก็จะขึ้นมานี่
ครับผมก็เลือกกิ่งให้เขาขึ้น
ครับ ก็เลือกกิ่งอ้วนๆขึ้นมา
อืม
ก็ประมาณนี้นี่เราก็เลี้ยงไป
ครับ อันนี้ช่วงนี้เราก็ดูแลเขาไป
ใช่ครับตรงนี้เราก็ดูแลแบบ
ครับผม
ก็คือเลี้ยงบำรุงต้นไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
อันนี้กำหนดการคือเราจะตัด อันนี้เราตัดตรงนี้เนาะ
ครับผม
แล้วก็ได้กิ่งนี้
ครับผม
รอบต่อไปเราเลี้ยงกิ่งนี้ แล้วเราจะตัดนี่
อ๋อก็คือไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยใช่ไหม
พอตัดนี่ปุ๊บแต่รอบต่อไปเราจะบำรุงต้นอย่างดี
ครับผม
ใบนี้ต้องเขียวเข้มพองเลย
เราต้องดูใบด้วย
ดูใบเขียวแบบเขียวจนดำอ่ะ
ครับผมโอ้
แล้วเราก็จะสะสมตาดอก แล้วเราก็ถึงจะได้มาตั
ครับผม
ดให้มันเหลือแค่ 2-3 ตาแค่นี้แหละ
เพื่อให้เขา
ให้เขาแตก
แตกออกใหม่
พอแตกเขาจะประมาณเนี้ย
ครับผม
แล้วก็จะมีดอก นี้สิ้นปี อันนี้กำหนดการน่าจะตุลา
เรากำหนดได้ว่า
กำหนดได้ว่าจะให้ออกเมื่อไหร่
จะให้ออกเมื่อไหร่โอ้นี่มีวิธีการด้วย
ใช่ มันไม่มีฤดูกาลครับ
ไม่มีฤดูกาลเลย
ไม่มีครับ
เราอยากให้ออกสงกรานต์ก็ทำได้
ได้ทำได้ครับ
เราจะนับเวลาไปใช่ไหมพี่โอ้นี่เขาทาย
นับเวลาไปแล้วก็สะสมอาหารไป ก็ทำรอบให้มันได้
ครับผม
แค่นั้นเองอันนี้เป็นสายพันธุ์ไซมัสทั้งหมดเลย
ใส่มัดทั้งหมด
นี่อันนี้ดอกมัน ดอกไซมัส อันนี้ก็ไม่ได้เอาไว้
เขาก็แตกออกเขาก็ได้ให้ดอกแล้วเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าสังเกตมันไม่ได้ทุกกิ่งไง
เขาไม่
แต่รอบสิ้นปีคือต้องได้ทุกกิ่ง
ต้องได้ทุกกิ่ง
ใช่ต้องมีดอกทุกกิ่ง
ก็คือเราไว้กิ่งไหนก็คือต้องออกกิ่งนั้น
ใช่จะต้องมีดอกกิ่งนั้น
โอ้ ครับผม
อย่างอันเนี้ยเราตัด เราเว้นไว้3 ตา 3 ตานี้ก็3 ยอด
ครับผม
ถ้ามียอดออกมามีดอกทุกยอด
ครับผม
ก็คูณ2 ก็เป็น6
ครับผม
ดอก
ครับผม
แต่แต่ละกิ่งก็จะมีอยู่2 ดอก
ครับ
3 2 เป็น 6นั่นแหละ ก็จะมี6 พวง
หกพวงก็คิดเป็นกิน
แต่เราเอาแค่พวง2 พวงก็พอ
ครับผมเอาเยอะก็คือเขา
มัน จะโทรมต้นมันจะโทรม
ครับนี่โอ้นี่ ปลูกองุ่นได้หมุนเวียนก็คือมีกินทุกปีใช่ไหมพี่มีกินทุกปี
มีกินตลอด
มีกินตลอด
ใช่ครับ
มีขายตลอดนะครับโอ้นี่
มีขายตลอดแต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาแล้วก็มีองุ่นให้ทานไม่ใช่นะ
<laughs> ครับผมต้องดู
โทรมานิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว <laughs> มัน
เราต้องดูเวลาด้วยเนาะ <laughs> ครับผมนี่โอ้ปลูกอย่างนี้นะครับเนาะเดี๋ยวมันก็เลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้นแล้วก็แต่งขึ้นมันอยู่ข้างบนใช่ไหมโอ้
ไม่ต้องดูเวลาด้วย ใช่ ถูกครับแล้วเดี๋ยวมันจะเลื้อยขึ้น
ครับผม
ต่อไปก็จะเป็นร่ม
นี่ครับก็พลาสติกนี่เป็นพลาสติกแบบไหนพี่
พลาสติกโรงเรือนทั่วไปครับอันนี้ 150 ไมครอน
ทั่วไปเลย 150ไมครอน
ความหนานะครับ150 ไมครอน
150ไมครอน เป็นเขาขายเป็นเมตรหรือเป็นยังไงพี่
เขาขายเป็น เขาขายเป็นเมตรใช่
ครับผม
ก็จะมีหน้า3 เมตรหน้ากว้าง3 เมตร4 เมตร5 เมตร6 เมตรแล้วแต่เราแล้วแต่โรงเรือนเรา
ครับผม
ของผมอันนี้มันหน้ากว้าง6 เมตร
ครับผม
ความยาวก็มีม้วนละ100 เมตรกับม้วน50
ครับ
เมตรมี
อืม โอ้นี่ครับปลูกองุ่นนะครับใครที่สนใจนะครับเข้าไปติดตามเลยนะครับสวนองุ่นนะครับสวนองุ่นยูริ
สวนองุ่นยูริใช่สวนองุ่นยูริ
นะครับผม เข้าไปใครอยากมาชิมหน้าสวนเลยนะครับให้ดูด้วยให้ถ่ายรูปด้วยนะพี่เนาะ
ใช่
แต่ก็ต้อง
ไม่คิดค่าถ่ายไม่คิดค่าอะไรเลย
ครับผม
ก็เข้ามาแล้วไม่ซื้อก็ไม่ว่ากัน ไม่มีปัญหา
<laughs> ใจดีมากๆนะครับนี่
ชิวๆง่ายๆ
ครับผม เราก็ไปบางสวนบางสวนเขาก็ไม่ให้เข้านะพี่เนาะ
ใช่ใช่เขาไม่ให้เข้ากินเขาก็ไม่ให้กิน
นี่ก็บอกกันตรงๆเลยเนาะ ครับผม
คุณต้องซื้ออย่างเดียว
ครับผม
เพราะว่าอย่างนี้แหละที่สวนที่อยากทำก็คือ เวลาไปแล้วมันไม่ได้เสียค่าน้ำมันรถไป
ครับผม
แต่เขาไม่ให้เราเข้าสวน
ครับ <laughs> ไปถึงสวนแล้วไม่ให้เข้า
เขาก็ตัดอยู่หน้าสวนนั่นแหละ
ครับผม
แล้วตัดหน้าสวนก็ซื้อที่ห้างก็ได้
ครับผมก็เหมือนเราไปซื้อที่ห้างใช่ไหม
เขาไป ใช่
ราคาก็ไม่ต่างกัน
เรา ใช่เราไปเราก็อยากเข้าสวนไปตัดสดๆก็เลยว่า
ครับ ดัก
ทำสวนเลย
ครับผมดักอยากดูต้นเนาะอยากถ่ายรูปกับต้นองุ่นมันเป็นยังไงอยาก
ใช่ ใช่ ใช่
พวงองุ่นเป็นยังไงนะครับ
ถูกครับ
ไม่ใช่ถ้ากินองุ่นไปห้างก็ได้ซื้อมากินก็ได้
ใช่ไปซื้อห้างกินกินได้เลย
ครับผม
แต่ถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องด้นด้นไปก็ได้
อืม
ถูกไหมครับ
ครับผมนี่กำลังขึ้นเนาะ
กำลังขึ้นกำลังขึ้นเดี๋ยวก็จะต้อง อย่างกิ่งเล็ก อย่างเงี้ยเอาออก
ก็เขาแต่งกิ่ง
ต้องแต่งคัดกิ่งทีนี้เราจะคัดกิ่งก็จะเหลือแต่แบบประมาณนี้
ครับผม
ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ให้เขาเลื้อยขึ้น
ได้ ใช่ให้เขาเลื้อยขึ้น
ครับผม
นี่ใบเห็นไหมครับใบเริ่มเขียวละ
อืม
ใบเริ่มเขียวเริ่มหนาแล้วนี่เขียวอย่างนี้
เราต้องดูที่ใบเขา
ใช่ใช่
คือถ้าใบเขาเขียวเข้มเขาเหมือนเขาแข็งแรง
ถูกครับอาหารเยอะ
อาหารเยอะ
เขาก็จะมีกำลังที่จะดันยอดดันกิ่งดันตา
อืม
แต่พอถึงเวลาเรางดน้ำ อาหารที่ใบมันจะไปเก็บที่ตา
อืม
องุ่นเป็นอย่างนั้น
ครับผมโอ้
พอไปเก็บที่ตาปุ๊บ เราตัด พอเราตัดเสร็จปุ๊บ อาหารมันเก็บที่ตาแล้วเราตัดเนี่ย มันแตกมาก็มีดอกมียอด ก็มาจากตานี้แหละ
อืม ในความรู้ใหม่ๆเลยครับเนี่ยอืมก็เป็นอย่างนี้ครับผม
ครับ ก็ประมาณนี้